ครับสวัสดีครับ กลับมาพอกันอีกแล้วครับ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดอีกคือเก่าแล้วครับเมื่อนี้ ฝนตกแห้งครับเมื่อคืน เห็ดทรงเปื้อนๆดินจังหน่อยครับ มื่อนี้แหกมานด้วย เห็ดระโงกเหลืองครับมื่อนี้ ใส่กระตาได้เลยครับ สิได้หาไปตองห้องตาอยู่ครับ จะสิได้งามเนาะ อยู่ใต้ก้อนหินครับ เห็นอีกแล้วครับ นี่ รีไตไปตองใหม่ แต่หาครับหมูนี่ เพิ่มอีกสองครับ ดึงหน่อจิกเลยครับ ที่ไหนอีกสองครับ ใส่ตาก่อนครับ เสร็จละเห็นยุงยางพอดี บูน้ำหมอกจังไรเด้อครับมื้อนี้ เปียกเบิดเลยครับทางนี้ อันนี้เกิดเป็นหมู่เลยครับ โอ้ยเลยครับ ดี โอ้ มีดมันเจือดเด้อ พี่มาเบิ่งอยู่พี่ครับ ส่งหมานอยู่ครับมือ เด้ ใส่ตาได้เลยครับมันอยู่บ่ละทาง ให้กำลังใจกันเด้อครับ อยู่เป็นหมู่จนแจ้งหมดแล้วครับ อยู่ร่วมกัน กำลังสิแจ้งแล้วครับสลัวสลัวแล้วฟ้าใกล้สิแจ้งแล้วไป หาอีกครับ เอา คือจุ่มกันดีแท้อันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับ ไข่ละโงกเหลืองครับ เอาอยู่ครับ ปานเห็ดเพาะเนาะครับ แหน่คือจั่งเห็ดเพาะนี่ล่ะ นี่ครับ อัปเดตในกระตาครับ เติบหนึ่งอยู่ด้วยครับจะเสาอยู่ไปหาอีกครับ ออกจากไข่เลย เห็ดละโงกขาวครับอันนี้ พี่ครับ อันบ่ออกจากไข่ นี่ไง ไข่ไงครับนี่ ฝนตกห้ำกัน อี สวงตัวครับนี่ สวงครับ ไข่ละโงกใหญ่ครับ บ่เบิดซ้ำนี่ครับเสร็จละ ตอนแรกว่าเห็ดขาวดินครับตรงนี้ หมูนี่ลายไข่เติบอยู่ครับ สตาร์ทเลยครับมา โซเห็ดอีกแล้วครับ <laughs> ไปย่างหามกันอีกครับกำลังสีแจ้งแล้วล่ะเจ้าหน่อยก็ได้ปิดไฟหมอแบตแล้ว อีกแล้วครับ ได้อีกสามครับ ใส่กระตาได้เลยครับ โซ่อีกรอบหนึ่งครับ โซ่นำๆเลยครับ เห็ดระโงกขาววะนี่แม่นอีหลีครับ ตั้งอยู่ผู้เดียว ไปเดี๋ยวสิหาหมูนะครับ ได้เห็ดนาแลครับ กับไข่เห็ดระโงกขาวดอกนึง พี่ดอกอันนี้นั่น บานครับ หลายแห้งครับ <laughs> ได้เลือกเอาเลยครับ ใช่ละ เห็ดระโงกกำลังเป็น ไข่กันครับทำลายหลักฐานนำครับ พี่จุ่มนี่ครับ มาเบิ่งนำเสนอพี่น้องจุ่มนี่ครับ จุ่มซี่ครับ มาเด้อครับเดมือเขามาเก็บเห็ดน้ำกันครับ เก็บทางออนไลน์นี่ละเฮา สีไข่ครับ ใส่กระตาเลยเลย สิแจ้งเลยครับวันนี้ เห็นหงเห็นเงาแล้วครับไป เนี่ยนะว่าเห็นเห็ดละโงกครับสิฟ้าวลงไปเบิ่งน้ำเล่า ไปครับไปเบิ่งน้ำยนะครับ แกพูดละไป อย่าฟ้าวครับ เห็นอีกแล้ว ระหว่างทางครับ ตากล้องเปิดให้นะครับ เปิดกอหญ้าเนี่ย นี่ดิอีกอันหนึ่งนี่ดิ มันกอหญ้านี่ ขอบคุณตากล้องครับ <laughs> ที่เปิดกอยาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเดี๋ยว สองไข่มา หาอีกเข้า โอ้ คันบ่สังเกตดีๆว่าเห็นนะครับว่า น้ำเซาะออก พี่อันนี้ของบักใหญ่เลยครับ ปิดหม้อแบตก่อนนะ หาเบิ่ง สำกำปั้นเด็กหน่อยครับ ไปสามครับมา ขอตาเนี่ย ใส่ตาได้เลยครับไป คนละนี่นะขาพ่อแห้งแล้วปานนี้ เอาอีกสักก่อน พ่อแห้งละพ่อแห้งนะยืนทาครับ ก็เป็นตะสะออนเนาะ นะครับพี่น้องสะออนน้ำบ่ นะ ไข่ออกไงเลย มา อีกสามครับ เสียงเสียงแมงดันบ่
อืม
นี่สามครับ พี่ครับ โอ้ได้เห็ดออกจากไข่แล้วโอ้ยเด็กจุ่มมันจุ่มนี่ไข่ ได้เห็ดออกจากไข่แล้วตั้งสุกโลกแล้วมื้อนี้ สองดอกครับ ว้าว แต่ตะรุ่นนี้เนาะครับ <laughs> ถ้าเลือกได้อีหลีวะ เสตาเฮา นี่ครับ กังกันโฮมครับ <laughs> ไปหายนะครับ บ่เอาหรอกไปหายนะดีกว่า เอาเห็ดละโงกบานแล้วไปฝากเรา อ่ะพ่อ
เฮ็ดบ่
<laughs>
ปาดมาดอกใหญ่แถววะ
เอา เอาเห็ดบานมาฝาก
โอ้
เอาเบิ่งน้ำยนะครับวันนี้ เราถ่ายแล้วถ่ายอีก
สวัสดีครับ พ่อเฮ็ดแหละครับ
ใส่ดอกใหญ่ๆเจ้า อู้
นี่ดิ
อู้
ดี
แม่นความลายอีหลีตัวนี้
อืม
ว้าว
นี่ นี่ <laughs> แต่ว่าถอกน้ำออกก่อนครับ
ยังไง โอ้
บ่ได้ <laughs> ฝนตกน้ำท่วมขามัน นี่ ดอกไงบ่
เออ ตะสะออนครับ เฮ้ยเบิ่งทางสีฟ้าด้วย จักดอกก็พออยู่นี่พ่อ
โย่ว่ามันสิบสามบัดเห็น มันบ่เห็นเด้เด่นนั่นดิ
โปกไว้ลืมข้าว ลงมอง ที่นี่นี่ก็งาม อันนี้ก็งามคืองามเลย
นี่เด้
แล้วเราสิได้เต็มตะว้าว
นี่เด้
งวดนี้ออกหลายเนาะพ่อ
ออกหลายอยู่
หลาย
มันฝนตกดี นี่
คืนนี่ก็แห้งครับที่บ้านก็
คือพักกันความแกงได้วะ
ได้อยู่
นี่ บาทนี้ไข่มันได้บาทนี่ เอาไข่มัน
ก็สะออนอยู่นี่ อ้าวพ่อดอกนึง
อืม อันนี้เห็ด
แต่ห้องมาเบิ่งอยู่ซั่น
เห็ดอันนั้นอันนี้ เห็ดเห็ดละโงกเหลือง
ยังเห็นนักเขียว เงินอยู่บ่
โอ้อันเห็ดตะไคร้เหลือง
โอ้ยตะไคร้เหลือง
อืมตะไคร้เหลืองว่ามันละโงกตะไคร้ลืม ลืมสูตรมัน จุ่มหั่นบาดนี่
มาเบิ่งครับมาเบิ่ง
จุ่มหั่น
ทางถ่ายเบิ่งอย่างเนี้ยโอ้ สะออนอยู่
น่าเอาจุ่มมัน
จุ่มสี่ดอกอัน เก็บแล้วเจ้าสิเบิ่งอีกนอนอัน กายมาเนาะพ่อ
แมน นี่เปิดแล้วบาง
ยังงามเลย
นี่
ไป
ได้ก็ได้
สิไปคนละโนนครับ
ไปคนละนวลตัวบาน
อืมแล้วว่าเราเห็นไว้อีกอยู่แต่บ่ได้ไป มึงเนี้ยครับ แต่สวัสดีบ่
มีแต่เฮ็ดแต่อันนั้นเนี่ยหั่นบ่มีเฮ็ดหยังแต่เฮ็ดแต่ไข่กับละโงกอยู่นี่
เฮ็ดตะไคร้ สองตาแล้วครับ ไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างหาอีกครับ
ไป
บ่ได้ไปโน่นเดียวกันเพราะว่าโน่นน่ะโน่นน่ะเรามาแล้วเรามาแต่เด็กแล้วครับ ถือโอกาสสวัสดีพี่น้องนำ มื้อหน้านะพ่อมื้อหน้าจังงั้นพาเพิ่นมาหาใหม่เนาะ
แมน
ก็โคกมันกว้างเนาะครับก็สลับกันไป
แบ่งกันไป
<laughs> ไปคนละป่า ถ้าเห็นก็ได้เอื้อนกันมาหาจังซี่ล่ะป่ะ
ไปไปยัง
มามา ครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆเด้อครับ สวัสดีกันอยู่เบิดมื้อเนาะเฮา มันอีกแล้วครับบัดนี้ เด้ อีกสามครับ ทรงคืออยู่เด้อมื้อนี้ มื้อนี้ครับ พี่ ตามมาครับ ตามมาพี่ครับ
อันนี้ไม่เรียนไว้
แม่นบ่โอ้แม่นตัวนี้ มันสั่นแล้ว หลายตาเบิ่งซอยกันครับพี่น้องกับ เบิ่งซอยเด้อครับ บางเทื่อผมก็บ่เห็น ข้าตะจ้องกลุ่มทั้งล่างนะเลยบ่เห็น เด้ พี่ พี่ครับ ใส่ตาก่อนครับหล่นมือแล้ว ใช่ล่ะ เบิ้งไหวอยู่ไหมโอ้พี่มาพี่ครับพี่ มาพี่ครับ ยังบ่เบิดครับ เฮ้ ได้จักดอกแล้วครับหมู่นี่ ย่างน้ำบ่ครับถ้าย่างน้ำก็ย่างน้ำมา อ่ามาย่างน้ำมาครับ แต่ว่าผมเห็นอีกอยู่เด้ครับ เบิ่งบรรยากาศ ป่าเก็บเห็ดครับ มองหกมองแปน โอ้นี่เด็ เอาไปเอาไป ไข่เดียวครับอันนี้ อืม มองหากันแต่ก็เสียว นี่ดิ <laughs> หลงกันบ่ยังห่วงกันคักแท้ <laughs> เขาต้องซุ่มครับเขาต้อง เก็บเงียบๆครับ เปิดระบบ นำมาครับนำมา โอ้ยนี่นี่เด้นี่เด้นี่เด้ อันนี้เห็ดระโงกเหลืองครับอันนี้ เห็ดระโงกเหลือง ไป ไปครับ หาอีกครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกหม่องนึงอยู่หั่นครับ ที่จริงผมก็ปกไว้หั่นล่ะ แต่ก็บ่มั่นใจครับว่าสิเหลือบ่ว่า พี่น้องเพิ่นฮ้องกันแต่ก็เสียวอยู่ไปครับ มาเบิ่งหม่องผมปกไว้เมื่อวานนี่ครับยังเป็นไข่อยู่ มาเบิ่ง เบิ่งเด้อ เวบ ว้าว ออกจากไข่แล้วครับมื้อนี้ โอ้นี่เด้อีกไข่หน่อยนึง เด็ก นี่ยังบ่นี่ อ่ะพี่ครับ ยังบ่เบิดซ้ำนี่ครับ นี่ยังบ่ จำบ่ได้เลยปลูก ปลูกไว้เทื่อก็ลืมครับ ไป พี่พี่พี่ อันนี้ของแท้ครับ หนึ่งสองสาม เวบว้าว ว้าว อ่ะขอด้วยกิ่งเคย ขอซะ ขอซะขอซะ ได้สี่ดอกครับอยู่ตรงนี้ กำลังแบบ ออกจากไข่งามๆ อีกสองครับนี่ ไป หาอีกครับ ว้าว เห็ดระโงกเหลืองครับมันแต่ว่ารอบนี้เห็ดระโงกเหลืองบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ สามารถเป็นเห็ดระโงกขาวครับ พี่องพี่เด บ่เห็นครับ มันออกหลอกอยู่ ได้สามครับเห็ดระโงกเหลือง อืมเห็ดตะไคร้ก็ ยังได้ตัวครับ ดอกยังไงเลย พี่อีกสองจูมครับ หอมเลย บ่อยู่ในกล่องกระดมคือเก่าครับ ก็มองเข้าขึ้นไปหา อยู่งาใหม่ตอนนั้นนะ เมื่อวานพอเห็นแต่มืออาจจะมีอยู่ ใส่ตาครับ อ่ะอัปเดตครับอัปเดตในกระตาครับ เกือบครึ่งกระตาเลยเด้อ สู้เบิดมือนี่แหละครับ ไป หาอีกครับ อยู่เป็นแปลนเลยครับ เกือบมันไปน้ำน้ำตัวนี้ น้ำพัดเมื่อคืนนี่ อีกอันนึงครับ ผีมาเบิ่งอันนี้ครับ นี่ยุบเปลี่ยนครับครับ แม่นบ่อันนี้ คือเห็นขาวๆ อืมแม่นครับ ทำได้หลักฐานแล้วไปไปกัน เดี๋ยวยังไป หาอีกครับนี่ ไม่เห็นตะไคร่บ่ครับ มาเบิ่งใกล้ๆครับ พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ ว้าวเห็ดตะไคร้ครับ แม่นอยู่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกจูมครับ ดมปะครับ แม่นแท้ครับขาแน่นๆจังซี่ มาเดี๋ยวผมสิ พิสูจน์อีกรอบครับ แม่นแท้ครับ เห็ดตะไคร้ครับ เป็นอีกแล้วเห็ดละโงกครับวันนี้ โอ้เหยียบสายกระตายของ เป็นของสายกระตาให้ดี กับลูกไข่ครับ โอ้ต้นโปง สองหน่อไม่ใหญ่เลย เบิ่งเด้อครับ ตรงนี้ครับเห็ดนาแลใหญ่ครับ ตอนแรกเห็นสองดอกครับว่าสิบ่ถ่ายให้เบิ่ง แต่ก็มาเห็นอีกครับตรงนี้ แค่นั้นตันอยู่ อ๋ออันนี้เข้าแล้ว เป็นเสื้อซะ ดอกหนึ่งครับ แต่สะอ่อนนะคือไทยเบิ่งให้เลย บานเมื่อคืน ขาแขนนั้นตอนนี้ครับงามครับ มีบ่ทางนี่ นำมาเบิ่งครับ ก็มีบ่ ตาดีหาซอยกันครับบอกให้เด้อ หาซอยกัน แม่นบ่อันนี้เห็ดข่าครับเบิดแล้วล่ะ ไป เดี๋ยวเห็นอีกเดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่งอีกครับ จะสิต่อกันได้ถ่ายให้เบิ่งเลย คำว่าถ่ายน่ะเห็นเป็นหมู่อยู่ยางมาโดนเติบครับเห็นเห็ดเพิงซาด นี่เด้ผักออบแอบก็มีครับนี่เดี๋ยวลักษณะเครือผักออบแอบครับ สมปุยรวยครับแกงใส่เห็ด นี่ ใช่ละเอาอีกดิ วางกระตาก่อนครับ กำลังเป็นอันนี้ครับ ต่อด้วยเห็ดละโงกครับ เห็ดละโงกเหลืองสองดอก เกิดที่สูงแท้ เทิงก้อนหินเลยครับ ได้เติมกันครับ อ่ะซองกับตา <laughs> รอบที่แปดครับซองกับตา ว้าว มันเห็ดน่ากินนะครับเห็ดคาด้วยครับนี่ ดี เอาอันนี้ครับ เอาเห็ดน่ากินนี่ เพิ่มอีกสองไข่ครับปลากำลังสี พาพี่น้องอวยเมื่อเดีครับ ออกมาตีสี่กว่าๆครับ กับเมื่อยเติมนึงเลยครับตอนนี้ก็สองโมงกว่าๆเนาะ ก็ อ่ะ เมื่อยตายอีกรอบหนึ่งก่อน เกือบครึ่งครับเกือบครึ่งกระตาที่ว่าเลยอู้หลายๆเติบเนาะตากล้องเนาะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่ให้กำลังใจกันจนจบคลิปเนาะขั้นมาก็กดไลค์ให้แน่ครับกดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้นำขั้นมาอีหลีก็กดติดตามให้พร้อมเด้อครับจะพอกันใหม่มื้อหน้าครับ สวัสดีครับ ไป เมื่อจังมาเก็บเห็ดนำกันอีกเด้อครับ ไป